เอาเลย
สวัสดีครับ วันนี้ร้านเซียนไบค์นะครับผมจะพามาชมเฟรม Giant T C R Advance Pro สองพันยี่สิบห้า นี่คือ T C R All New นะครับ คือรุ่นใหม่ล่าสุดเลย คือข้อคอครับจะเพิ่มความ aero มากขึ้น สังเกตได้ง่ายครับโลโก้ใหม่ครับผม สามเหลี่ยม พร้อมชุดช่วยคอที่ เก็บแฮนด์ integrate ได้ เก็บสายได้ แล้วเรามาดูสีกันอ่ะเดี๋ยวผมจะถือให้ ไปดูสีครับ หินอ่อนนะหินอ่อน ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับผม พร้อมประกอบให้ฟรี ที่ร้านมีเลยไซส์ เอ็กซ์ เอส S M พบกันนะครับ Giant จันทบุรีเซียนไบค์ครับผม